อ่าเราก็ผสมสีกัน สีขาวกับสีแดงจะได้ออกมาเป็นสีชมพู นี่ต๊อบก็คนๆอยู่
ขอสี นี้หน่อยสีขาว
เพิ่มสีขาวเหรอคะ
เพิ่ม
เพิ่มสีขาวนะคะ อ่าเพิ่มสีขาว
ตึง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 วันชุกี
เก๋ยัง
โอเคเปล่าเนี่ย
เก๋ยัง
โอเค
โอเคนี่
หนึ่ง
อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าโอเค ชมพู สีเขาจะให้มาสองชุด นี่ในที่ต๊อบสั่งมาอ่าจะมีสองตัวนี่นี่ เป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ฝึก การผสมสี การระบายสี
ชิบชิบ
อ้าวออกมาสวยเลย สองชิ้นนี้ มามะสั่งมาให้ตอบก็ตกอยู่รวมกันก็จะตกประมาณร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบห้าบาทที่ ประมาณนี้ได้สองตัวได้สองลูก พร้อมกับสี
โอเคเป็นหัวกระต่ายเรียบร้อย
อ่าได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วก็มาดูทางนี้
อีกฝั่งหนึ่ง
ตึงตึงตึง
อ่ะ อันนี้ก็ให้ต๊อประบายไปก่อน เดี๋ยวมารอดูตอนผลงาน เสร็จกันว่าจะเป็นยังไง ต๊อบก็ลุยต่อ โอเค อ่าตอนนี้เราระบายสีอยู่ คนๆฝึกผสมสีนะคะ อ๋อตรงนี้จะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อโอ้สวยเลย อืม อันนี้จะเป็นแม่สี นี่แม่สี ของแต่ละสีแล้วก็เราก็จะมี นี่ด้วย ตารางสีการผสมสีอันนี้คือจะให้ ต๊อปฝึกนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถฝึกได้ เนี่ยสีก็จะออกมาประมาณนี้นี่คือสีชมพู สีชมพูนี้จะเป็นสีขาวผสมกับสีแดงจะออกมาเป็นสีชมพู อ่า ออกมาสวยเลย เปียกน้ำหมดแล้ว เปียกน้ำเลย ส่วนสีเขียวจะเป็นสีเหลืองผสมกับสีอะไรลูก
ส่งมาสีฟ้า
อ๋อ สีฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินผสมสีขาว
ปิ้ว
เอา
ปิ้ว
อ่ะ
เพิ่มสีขาว
เพิ่มสีขาวนะคะ
แล้วก็สีแดง
เพิ่มสีขาวสีแดง เพิ่มสีชมพูใช่ไหม จะผสมสีชมพูนะโอเค
มันไม่มีแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอเค
หนูระบายตรงนี้หนูระบายตรงนี้
เดี๋ยวป๊าป๊าเพิ่มให้นะ โอเคแป๊บหนึ่งค่ะ อ่า นี่ หมวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้หมวกเสร็จแล้ว เหลือตัวกับสตรอเบอรี่ งั้นขอต๊อป ไประบายสีต่อนะบ๊ายบายครับเพื่อนๆ
ค่ะ
บ๊ายบาย ไหนโชว์อีกทีสิ ว้าว โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา